เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 13 สิงหาคม 2559 ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชัชวาล เมืองแมน พนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวร สถานีตำรวจภูธรท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง บริเวณหน้าหมวดการทางนางั่ว ถนนสระบุรีหล่มสัก หมู่ที่ 8 ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดท่าพล ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ฝั่งขาขึ้นไปทางอำเภอหล่มสัก พบรถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้สีดำ หมายเลขทะเบียน บใบไม้ บใบไม้ 8215 จังหวัดเลย พลิกคว่ำอยู่ร่องข้างถนน สภาพรถพังเสียหายไปทั้งคัน ผู้ได้รับบาดเจ็บกระเด็นอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ มีอาการสาหัสและมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในซากรถ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจึงได้ทำการช่วยเหลือออกมาและนำตัวส่งโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ นางสาวประภัสรายศปัญญาอายุ 34 ปี อยู่บ้านเลขที่ 3 หมู่ 6 ตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งเป็นผู้ขับรถให้การว่า ตนได้ขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าวจากบ้านที่อำเภอด่านซ้าย เพื่อมารับลูกสาวที่เรียนอยู่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ ขากลับได้ขับรถมาตามเส้นทางสายสระบุรีหล่มสัก โดยมีแม่ลูกชายวัยขวบครึ่ง ลูกสาวและญาตินั่งด้านในจำนวน 6 คน รวมทั้งตนเองด้วย ส่วนสามีหลานชาย และญาตินั่งกระบะท้ายอีก 3 คน มาถึงจุดที่เกิดเหตุรถได้เสียหลักชนเกาะกลางถนนด้วยความตกใจ ตนจึงเหยียบเบรกและหักพวงมาลัยกลับ รถจึงเสียหลักไถลลงข้างทาง ท้ายรถไปกระแทกกับต้นไม้จนพลิกคว่ำ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ด้านนายอานันท์ ชิมมาอายุ 42 ปี ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก่อนเกิดเหตุ ตนได้ขับรถตามรถคันที่เกิดเหตุมาห่างๆ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถคันดังกล่าว ได้เสียหลักพุ่งชนขอบเกาะกลางถนน จากนั้นรถได้หักหลบและไถลไปตามถนนจนตกข้างทาง และฟาดกับต้นไม้จนพลิกคว่ำ ตนจึงได้จอดรถให้การช่วยเหลือ และโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นสาเหตุ อาจจะมาจากผู้ขับก้มลงหยิบของในรถ หรืออาจจะเผลอไม่มองทาง จึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเกาะกลาง แต่ด้วยความตกใจคนขับจึงเหยียบเบรก และหักพวงมาลัยกลับ รถจึงเสียหลักไถลไปตามถนน ฟาดกับต้นไม้ทำให้ผู้ที่นั่งอยู่ท้ายกระบะกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บสาหัส 3 ราย คือนายสาคร ปักเขมายัง อายุ 28 ปี สามีคนขับมีอาการเจ็บหน้าอก มีแผลที่ใบหน้าและเลือดออกในช่องท้อง เด็กชายธนากร แสวงสุข อายุ 7 ปี ปอดแตก ไม่รู้สึกตัว นายมานะ แสวงสุข อายุ 38 ปี ขาขวาหักมีบาดแผลที่ใบหน้า นอกนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเจ้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป